ตอนนี้เราถึง อุ๊ยเบิ่งหลารู้แล้วว่าเป็นหยังหน้าผมหลามันคือขาด
ฮอดไส
หน้าม้าหลาแหม
เป็นหยัง
เบิ่งติล่ะบ่ได้ตัดก็ยังมีหน้าม้า
อืมคือขาดซั้นมันเป็นหยังเจ้าของสางผมเด้อมัน
ผมมันบ่แข็งแรง
โอ้โทษโทษ
เอ้า ไว้ ใส่ห้องน้ำชาย ใส่ห้องน้ำหญิง เดี๋ยว
จั่งใดจั่งสิรู้เอ้า
อ๋อ ห้องน้ำหญิงอยู่ทางนี้
ต้องเข้าไปข้างในแล้วถึงจะรู้
เราไปเข้าห้องน้ำข้างในก็ได้บ่เป็นหยัง เพราะว่า
เรื่องเขา
เกือบแม่นได้มากับพ่อดาบส
ว้ายว่าสิลักพาตัวอีกแล้วพะนะเกือบสำเร็จแล้วเดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
บุ้ยบุ้ยบุ้ยขยันถ่ายแท้อะพ่อ
ไปสาวสวยแล้วเนาะไปกินข้าวใส่ห้องมื้อนี้
เอ้ยหล่าก็อยากกินข้าวคือกันล่ะอยากกินตำบักหุ่งอีกแล้ว
เออ ตำบักหุ่งเดี๋ยว
ตำบักหุ่งอีกแล้วเพิ่นอยากกินตำบักหุ่งอยู่สนามบินอีกแล้วจ้า
เออ
แม่นไปกินก่อนบ่ได้บ่เราจะไป
พ่อ กินก่อนติเพิ่นสิออกมารับเราแล้ว
ว่ะ
เราได้
หายพอโจกัน
หูอื้อบ่
อ่าเออ อ่ะ
เดี๋ยวก่อนตัวลงไป
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ครับผม เออมักมักอยู่เพลงนี้ครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
อืม
เอิ้นรักนางเอกน้อยจ้ะ
ของอุ๋งอิ๋งสิต้องเอิ้นฮักนางเอกน้อย
ฝากเพลงหลาน
เอาดิ
เอาบ่ไปมาเฮาก็จำได้เบิดเด้
เออมานั่งเองหน่อย
พี่พี่บิวเห็นบ่
อย่ามันไปตำ
ของของอุ๋งอิ๋งวันที่สิบแปดเพลงพี่บิวยังให้อุ๋งอิ๋งไปเต้นอยู่เด้เพลงเย็นเยอะเย็นเยอะเย็นเย็น
แม่น
เออ
เอามาดังจนสิบสามสิบตอนนี้แล้วสิบสามมันวิว
สามสี่
เออดังกระฉ่อนเลย
ปังแรง พอเดือนบ่ที่เลาปล่อย บ่ทันพอเดือนจ้อย
เดือนแล้ว
สิบสามล้านเดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าแล้ว
สิบสามล้านวิว
ไปทางใดต่อบัดนี้
เมื่อไรก็ปล่อยของขององค์อิงเมื่อไรก็
ของอิงวันที่สิบแปดพอ
โอ้ยหูอยู่คำเศร้าอยู่
รับสมัครพระเอกนางเอก
เออนั่น
ของอะไรสิบแปดที่หอดถึงบ้าน
สิบแปดครับของผมแพ้เลย
แม่นจ้ะ
ว่าโจเด้
ยี่สิบแปดบ่เนี่ยบ่บ่ยี่สิบแปดกับยี่สิบสี่
พ่อโจว่า
ประมาณนี้ครับ
อุ๊ย
ยืนหนึ่งแม่น
มีน้องอุ๋งอิ๋งอยู่
มัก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 
เขา
ให้อุ๋งอิ๋งเป็นนางเอกดีกว่า
มัก
ยืนเมาก็คงแม่นอาย
อืม
เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่ได้ยืนป้อนให้น้ำตาพังยาวโอ้ยหูอื้อ
ตอนเขาเอิ้นขวัญ
ได้ยิน
น้องยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาว
เอาเวอร์ชันพ่อลูกแหน่นะ
ยืนหนึ่งในใจ
ยืนหนึ่งก็คงแม่นเขา
พออัพโหลดก็ลองด้วยกันวะ
น้องได้ยืนเมา
อายได้ยืนเมา
เบิ่งเขา
เป็นเขา
กอ
กอดนา
ด กัน
ลูกเพิ่นร้องเวอร์ชันแก่เด้
พออัพโหลดมันผู้ใดกันครับมันบ่บ่ห่างกันเลยเนาะเป็นอย่างนี้ บอสบอสโจกินพอไปห้อง
ยืนหนึ่งแม่นเขา
อยู่เลยว่ะแต่ว่ากินกินข้าวกินข้าวกล้องเยอะเลยเนาะ
ยืนเมา กะคง
ข้าวกล้องด้วย กินข้าวกล้องด้วย
แล้ว
นั่นแล้วผมมา
ขอบคุณค่ะ
เรื่องขึ้นเขาคนนี้
ปัด
นั่น
ไผสิเลี้ยง
เรื่องขึ้นดอกยิงมัน
พอสอสีเลี้ยงพอสอสีเลี้ยง ลุงสอสีเลี้ยงลูก
บ่ได้ว่าได้ครับ
แต่กี้เขาเจ้าให้ย่างไปทางไหนวะจ้า
ว่าโจเรียก
ทางไปใดก็
ว้าวเอออู้น่ะมาแล้วมัน อู้เออมันมาแล้วมันไป อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงเป็นน้อง เมื่ออ้ายผูกแขนกินดอง
มือ
ลองเอ้ยลองตอบดิ
น้องยืนห้องไห้
มันสิลองแก้บ้างนะโอ้
น้ำตา พังยาว ตอนเขาอันควัน
โอ้ย
เสียงหัวกระตือน
วันพักวันแน่เลยบัดนี้
ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา
ถ้าฟังเวอร์ชัน
อายได้ยืนเมา
เบิ่งเขา
เบิ่งเขา กอดนาง
ท่านลองใส่กันสามคนกับอัน ลุงลุงเพชร ลุงเพชร เป็นจังได
พ่อ
ไอ้
เนาะ
โจว่า
เพลงยังเยอะให้เจ้าของเฮ็ดเอาแต่ว่า มันก็บ่เข้าทางมวยมันสิม่วนอยู่
พ่อโจว่า
มันบ่เข้าตลาด
บ่บ่ระดับพ่อผู้วงผู้
จะเอาอีน้อยๆนี่ไป เป็นนักอันนี้อีกได้อบัดนี้
เฮ็ดเพลงมาตั้งแต่ข้างโคอกหัก
ไปเป็นนักสอไหม
มักบักคักเด้
สืบ
เพลงคู่สลา
นักสืบอีกแล้ว
เออ
แตกนี่พ่อเนาะ
ผู้สลาแดง
เออ
ขอ
เขาไปทาง
เสียงมา
เพิ่น
ไหน
โค
ทางนี้เหรอ
นี่เรียกอะนี่เรียกอะ
เพิ่นว่า
สมัยนั้นเนาะมันบ่
เออ สมัยนั้นเพิ่นว่า โอ้จักว่าดีจังได๋แต่ว่าเพิ่นบอกที่อยู่แล้ว
เลี้ยวเบิ่งหน้าของตอนแวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา
มันคือว่าอะไรก็ว่า
มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง
เออไปทางเขาแล้วเราแล้วเรา ยังรออุบัง ดุมอา
ยามยิงและหนวกจริงงึก เห็นแล้วคือ
เห็นแล้วคึก
เห็นแล้วคือ นึกไปฮอดตีห้า
เขามาถึงข้างมัน เอาอยู่เขามาถึงข้าง
คำเว้าคำจามาว่าหูว่างป่า
เสียงก็ไม่ได้ยัง
บ่มีแนวอยากได้อยากได้
ครั้งที่แล้วเราเราเราจะนั่งรถมาที่ชั้นหนึ่งแล้วเราก็เดินมานี่เลย
อิหยัง
อันนี้เขาเขาในนางรถว่ามัน
บอจากเขายางลงจากเครื่องแล้วก็มาเลย โอ้เราจะนั่งรถ
เดี๋ยวที่รถเราไม่รถเราไม่มาเดี๋ยวออกไปนี้
จ้ะ เขาบ่ได้เขาบ่ได้นั่งรถมาจากชั้นสองมาเลย
จะ ไม่ใช่ว่ากินน้องส่งมาที เขาได้ขี่รถบ่บ้าง
เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ขี่รถจ้ะ วันนี้ไม่ได้ขี่รถอันโฮนโฮนอัน
เออเออ
หัวซัก
เขาจะกินข้าวใส่วัด
<laughs> ยังมาแล้วกับเขาอยู่ดิ
แม่นพี่จะสิออกมันเป็น
เรื่องเด้อ
บ่ยากดอก
เดี๋ยวพี่
นี่ได้เลี้ยงเอา บ่เขาไปกิน
บ่
ข้างล่างก็ได้
พ่อตอนกลับมาจากอันเวิร์กพอยต์ก่อน
พอดีโทรยัง
โทรแล้วค่ะกำลังมา
กินอยู่ข้างล่างนี่ก็ กินข้างล่าง
มามาไปเช็คกินนั่น ว่ามันเอ้าพ่อมันเหลืออีกสามคนนะ ไม่
อาม่า
แต่ผมยังไอ้
ช่วงนี้คืออาม่าเนาะ อาจุมา
เต้าน้องครับ พักกันว่าเลยว่า
ยืนหนึ่งในใจมันเขา
อยู่ประตูที่สิบสอง
น้องได้ยืนเมามังเขา ก่อน กัน
ตู้เวิร์กพอยต์สีขาว
ไฟสีขาว
รถตู้เวิร์กพอยต์สีขาว
ต้องไปแต่งหน้าอีก
แม่จ้ะ จะหลับลูก
และตอนนี้คือ เรามาถึง
สนามบิน
สนามบินดอนเมืองเลยเด้อค่ะเด้อแล้วตอนนี้เรากำลังถ่ายรถตู้ของทีมงานเวิร์กพอยต์มารับอยู่นะคะ เดี๋ยวพอกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เราเล่นที่ขอนแก่นค่ะอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องดีนะแล้วกันมื้อนี้กลุ่มปิดมื้อสุดท้ายค่ะพี่น้องเป่าซื้อเด้อจ้า บายบาย
เก้าสิบเก้าบาทจ้า